สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้เรามาพบกับนางเอกสาวหุ่นเซ็กซี่เสียงดีน้องใหม่นะคะ น้องปีใหม่เขมมิกานะคะ ฝากน้องด้วยนะคะ น้องเป็นเด็กที่น่ารักเสียงดีมาก เป็นน้องใหม่ของฤดูกาลนี้แห่งบ้านระเบียบวาทะศิลป์แล้วก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องแพทพีรพัฒน์แฟนเพจด้วยนะคะ ที่ทำคลิปสวยๆออกมาให้ FC พี่ๆน้องๆได้ชมพ่อๆแม่ๆชมกันนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ ยายwandee ชาแนลน้องแพทพีรพัฒน์แล้วก็น้องใหม่เขมมิกา ดาวรุ่งคนใหม่แห่งบ้านระเบียบวาทะศิลป์แล้วก็อย่าลืม กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ยายwandee ชาแนลนะคะ บ้านระเบียบวาทะศิลป์ด้วยนะคะ น้องแพทพีรพัฒน์ขอบคุณนะคะ ชมคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะป๋าผัวมาโลด